ร้อยมาลัยอักษรเป็นพรถวาย น้อมใจกายกราบกรานหน้าลานศิลป์เนื่องวาระวันพ่อแห่งธรณินทร์ ขวัญบุรินทร์ร่มเกศประเทศไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง เพื่อเป็นมิ่งขวัญประชานราสัย พระบารมีที่บำเพ็ญจงเป็นชัย ดับพิษภัยที่ประชวรหมดถ้วนเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวมาลัยสุจิพินโย ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระบุรี